Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ เราพบกันทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้แหละครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วหรือยัง ดาวน์โหลดฟรีนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนหนึ่งจะได้เอาไว้เป็นหลักฐานในการร่วมลุ้นกิจกรรมชิงรางวัลกับทางรายการด้วยนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ง่ายมากๆเลยครับ ถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ประเภท iPhone ทั้งหลาย ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนา ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทง นอหนูสระอา ยุทธนา พิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทย แค่นี้แหละครับ ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการของเรา แล้วก็เอาไว้เป็นขั้นตอนสำคัญ ในการร่วมลุ้นกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วย เชิญได้เลยนะครับ ส่วนการไลน์มาคุยกับเราเชิญเลยครับ Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I ตัว A กลมๆนะครับ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว แค่นี้ก็คุยกับเราฝากคำถามกับเราได้แล้ว เชิญได้เลยนะครับ ส่วนรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนย้ายเวลาแล้วนะครับ จากเดิมวันอาทิตย์ ย้ายเวลาไปเป็นทุกวันพฤหัสบดี จากเดิมวันอาทิตย์ ย้ายเวลาไปเป็นทุกวันพฤหัสบดี 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง Cat Channel ของกสทโทรคมนาคม ดาวเทียม C แบนจานดำ PSI ช่อง 190 หรือชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับแฟนๆรายการทีวีเงินทองไม่ต้องเครียดของพี่ตู่วรวรรณธาราภูมินะครับติดตามกันครับในวันอังคารที่ 26 มกราคมนี้บ่าย 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel นะครับในตอนที่มีชื่อว่าใช้ชีวิตอย่างไรให้ smart ในทุกมิติกับ Smart Working Woman ท่านดร.การดีเลียวไพโรจน์หรืออาจารย์อ้อของนักศึกษาธรรมศาสตร์นะครับใน 24 ชั่วโมงกับการบริหารชีวิตทั้งครอบครัวและงานดร.อ้อจะมีวิธีการบริหารจัดการให้ smart ผสมผสานความลงตัวอย่างมีความสุขได้อย่างไร อีกทั้งแง่คิดเรื่องการเงินกับการใช้ชีวิตแบบไหน ติดตามได้ในรายการเงินทองไม่ต้องเครียด อังคาร 26 มกราคมนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง Money Channel รีลันวันพุธที่ 27 มกราคม 3 ทุ่ม รีลันรอบ 2 อาทิตย์ 31 มกราคม 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel ติดตามให้ได้นะครับช่วงนี้ครับขอบคุณบริษัทปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับปตท.สผ.รับ 3 รางวัลจาก The Asset นิตยสารด้านการเงินชั้นนำของเอเชียนะครับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนโดยคุณประนต ติลาสายผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานเลขานุการบริษัทเป็นผู้แทนบริษัทเข้ารับรางวัล The Asset Platinum Corporate Award รางวัล Best Initiative in Innovation Award และรางวัล Best Investor Relations Team Award จากนิตยสาร The Asset ซึ่งเป็นนิตยสารด้านการเงินชั้นนำของเอเชียที่มอบให้แก่บริษัทที่มีผลงานด้านการบริหารจัดการที่เป็นเลิศทั้ง 5 ด้านได้แก่การเงินการกำกับดูแลกิจการที่ดีความรับผิดชอบต่อสังคมความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและด้านนักลงทุนสัมพันธ์นะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทางปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับนอกจากนั้นครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็ได้ให้เกียรตินะครับไปเยี่ยมชมแหล่งสิริกิติ์แหล่งน้ำมันบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศด้วยโดยท่านพลเอกอนันตพรกาญจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยข้าราชการระดับสูงกระทรวงพลังงานไปเยี่ยมชมแหล่งสิริกิติ์แหล่งน้ำมันบนบกขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยซึ่งแหล่งน้ำมันสิริกิติ์ในโครงการ S1 สามารถผลิตน้ำมันดิบเพื่อช่วยสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศด้วยอัตราการผลิตเฉลี่ยประมาณ 29,000 บาร์เรลต่อวันและยังคงเป็นต้นแบบของการประกอบกิจการปิโตรเลียมซึ่งอยู่ร่วมกับชุมชนเพื่อช่วยลดรายจ่ายในการประกอบกิจการของวิสาหกิจชุมชนด้วยก็ขอแสดงความชื่นชมด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้เดี๋ยวไปติดตามดูครับเรื่องเกี่ยวกับผลประกอบการหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ได้ประกาศออกมาเป็นผลประกอบการไตรมาส 4/58 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับและไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ปี 59 แนวโน้มผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธนาคารจะเป็นอย่างไรผมเชิญคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณอุษณีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พองบกลุ่มแบงก์ออกเนี่ยคงจะต้องรบกวนมาแทบจะทุกครั้งเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ค่ะ
โดยรวมของงบการเงินไตรมาส 4/58 ของหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยออกมาตามเป้าหรือว่าพลาดเป้าครับ
ก็ส่วนใหญ่ดีกว่าคาดนะคะ ต้องบอกว่าเราประเมินต่ำไปอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ทำ
อ้าว
preview เนี่ย คือ sentiment มันแย่แล้วก็ข้อมูลบางแบงค์แย่ก็เลยมองแย่ไปเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าออกมาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ดีกว่าคาดค่ะ
อืม ครับโดยรวมแล้วนะทั้ง
ค่ะ
11 แบงค์เนี่ยนะเห็นว่าผลการดำเนินงานในปี 58 กำไรสุทธิถ้าเปรียบเทียบกับปี 57 โดยรวมแล้วเนี่ยกำไรปี 58 เพิ่มขึ้นมากกว่าหรือเปล่าครับ
คือทาง Asia Plus เนี่ย cover แค่ 10 แบงค์นะคะ จะไม่มี CIMB นะคะก็ตัวเลขปี
ครับ
58 ออกมาเนี่ยลดลงไปประมาณ 7% จากปี 57 นะคะ
อ๋อถ้าไม่รวม CIMB ก็จะเป็น 10 แบงค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยรวมก็จะลดลงเล็กน้อยจากปี 57 ใช่ไหม
ประมาณ 7% ค่ะส่วนใหญ่ก็จากสำรองที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ ครับแต่บางที่ก็บอกว่าถ้ารวม
ค่ะ
CIMB ด้วยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับงั้นภาพรวมตรงจุดไหนที่น่าจับตามองต่อสำหรับผลประกอบการที่เพิ่งจะคลอดออกมาครับ
ค่ะ ก็ไตรมาส 4 ที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเห็นสัญญาณบวกดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีจากไตรมาสที่ 3 โดยภาพรวมเนี่ยสินเชื่อไม่ได้มีอะไรที่ผิดไปจากที่มองไว้นะคะ แต่สิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยแล้วเป็นไฮไลท์เลยก็คือตัว
ครับ
Margin นะคะ หรือว่า Spread ของแบงค์นะคะ ในงวดนี้เนี่ยทำได้ดีมากนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นตัวต้นทุนดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยมันปรับตัวลงเยอะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาอัตราดอกเบี้ยตลาดเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะคะ
ครับ
แบงค์เนี่ยก็จะมีได้ผลบวกจากไอตัวเงินฝากประจำเดิมๆเนี่ยที่มันต้นทุนแพงๆนะคะ
อืม ครับ
ก็ทยอยครบกำหนดเนี่ยตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยเรื่องของ spread เนี่ยในไตรมาส 4 เนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะคะ หลายแบงค์ทำได้ดีกว่าคาดเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะ
ครับ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส
ค่ะ
3ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูทีละขนาดบ้างครับนะขอเริ่มจากแบงค์ใหญ่ก่อนแบงค์ใหญ่เป็นไงบ้างไตรมาส
ได้ค่ะ
4ครับ
แบงก์ใหญ่ส่วนใหญ่ออกมาดีกว่าคาดค่ะ
อ๋อ
ดีกว่าโดยเฉพาะตัวที่ดีกว่าคาดมากๆเนี่ยจะเป็นแบงก์กรุงไทยกับ SCB
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตอนที่เราทำ preview ก็บอกแล้วว่าก็เราใส่สำรองให้เขาค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าในไตรมาส 4 เนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทำสำรองที่เยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าการที่ไม่ได้ทำเยอะในไตรมาส
อืม
4 เนี่ยก็อาจจะเป็นภาระในปี 59 เนี่ยให้ยังต้องสำรองระดับสูงต่อเนื่อง
ครับ
เพราะว่าอย่าง KTB กับ SCB เนี่ยสองแบงก์นี้เจอ
ครับ
SSI เข้าไปนะคะ อย่างที่เคยคุยกันในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะเห็นตัว
ครับ
coverage ratio นะคะ หรือสำรองเทียบกับ
อืม
NPL เนี่ยมันลดลงไป
ครับ
แล้วทีนี้พอลดลงไปเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้นเพราะว่าในแง่ของ rating หรือว่า investor เวลาดูหุ้นแบงก์เนี่ยก็จะให้น้ำหนักกับตัว
อืม
coverage ratio
ครับ
เพราะนั้นปีนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นภาระที่เขาจะต้องเพิ่มสำรองให้เพิ่มขึ้นนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ออกมาทำไมดีกว่าที่เราคาดไว้นะคะ
ครับ ครับที่ดีกว่าที่คาดไว้ในไตรมาส 4 ก็จะมี KTB นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทาง SCB
ค่ะ
แบงก์กรุงไทยกับไทยพาณิชย์นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะทั้งสองแบงก์เนี่ยเจอปัญหาเรื่อง SSI แล้วก็เขาตั้งสำรองไปทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็ SSI เนี่ยทั้งหมดแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะคะเพราะเวลาเราตัดหนี้ศูนย์ออกไปด้วยเนี่ยตัวสำรองโดยรวมเนี่ยจะลดลง
มีตัวอื่น อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยไตรมาส 4นะคะก็ควรที่จะต้องสำรองเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ปรากฏว่าแบงก์ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะคะ
ครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นภาระตามมาในปี 59 ใช่ไหม
อ๋อใช่ ในปี 59
นี่เป็นตัวอย่างแบงก์ใหญ่นะฮะแล้วอย่างแบงก์ใหญ่อย่างแบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกรล่ะไตรมาส
ใช่ค่ะ
4เป็นไงบ้างครับ
คืออย่างแบงก์กรุงเทพเองเนี่ยออกมาก็แย่กว่าคาดนิดหน่อยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนัยยะอะไรนะคะก็เนื่องจากสำรองก็เพิ่มขึ้น
ครับ อืม
มากกว่าที่แบงก์ให้ตัวเลขคร่าวๆไว้ในช่วงตอนทำ preview นะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องถือว่า conservative นะครับ
ใช่
แล้วกสิกรล่ะครับ
ค่ะ กสิกรนี่ก็ค่อนข้างใกล้เคียงค่ะ
อืม
ก็แบงก์ก็จะบอกแล้วว่าไตรมาส 4เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสำรองเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับที่บอกไว้ค่ะค่ะ
เอาละครับทีนี้ถ้าดูทั้งปี 2558 ปรากฏว่าธนาคารพาณิชย์ที่มีกำไรสูงสุดในปี 2558 เนี่ยเห็นว่าแชมป์ได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์แหละครับคุณอุษณีครับ
คือสูงสุดในแง่ของมูลค่าใช่ไหมคะ
ครับ
ถูกต้องค่ะ SCB เนี่ยมีกำไรปี 2558 เนี่ยอยู่ 47,000 ล้าน
อ่า
ค่ะแล้วก็อันดับ2เนี่ยก็จะเป็นตัว K-Bank นะคะ
ครับ
39,000 ล้านค่ะ
นะครับอันนี้ถ้าพูดถึงมูลค่าใช่ไหมฮะในเรื่องของกำไรนะครับแชมป์ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับกำไรสูงสุดนะครับ
ค่ะ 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 สูงสุดค่ะ
47,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
รองลงมาก็คือ K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน
ค่ะ
กำไรสุทธิประมาณสัก 39,000 ล้านนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับแล้วถ้าไปดูแนวโน้มหุ้นในกลุ่มแบงก์ในปีนี้ปี 2559 โดยรวมหุ้นในกลุ่มแบงก์จะดีขึ้นจะกระเตื้องขึ้นจะสดใสเพิ่มมากขึ้นไหมครับคุณอุษณีครับ
คือถ้าถามมุมมองเรานะคะถ้างบไตรมาส 4 ออกมาแบบนี้เนี่ยเรามองบวกขึ้นนะคะในปีนี้นะคะมันก็มีแรงส่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำรองนะคะสำหรับแบงก์ใหญ่อื่นๆที่ไม่รวมพวกที่ยังมีภาระที่ต้องตั้งอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดกันนะคะอย่างกรุงไทย
อ่า อ๋อ
SCB พวกนั้นนะคะก็ตัวอื่นๆเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการตั้งสำรองเนี่ยที่เรียกว่าลดลงจากปีที่แล้วนะคะสองก็คือในเรื่องของ
อืม
NPL เนี่ยหลายๆแบงก์ก็ให้ข้อมูลมานะคะว่าการเพิ่มขึ้นของ
ครับ
NPL รายใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มลดลงนะคะก็ไม่ได้บอกว่ามันหยุดขึ้นนะคะโมเมนตัมเนี่ยยังขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าอัตราการเพิ่มเนี่ยถ้าเทียบกับช่วง9เดือนแรกของปี58เนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันลดลงเยอะอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะทำให้แบงค์เนี่ยไม่ต้องตั้งสำรองเยอะอย่างที่เรากังวลไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะแล้วก็เราก็ยังเชื่ออยู่นะคะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยที่ได้ทำไปแล้วในช่วงปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็จะเริ่มเห็นโครงการลงทุนเนี่ยของภาครัฐที่จะเกิดขึ้นนะคะก็มองเป็นในช่วงครึ่งปีหลังมากกว่านะคะพวกนี้ก็จะทำให้สินเชื่อกลับมาเติบโตแล้วก็ทำให้ตัวสเปรดของแบงค์เนี่ย
อ๋อ ครับ อา ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ก็น่าจะยังทรงตัวได้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะ
ครับคือจะดีอย่างชัดๆเนี่ยจะเห็นตั้งแต่ครึ่งแรกของปีหรือต้องรอไปจนกระทั่งถึงครึ่งหลังของปีถึงจะเห็นชัดครับ
ค่ะ คือในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะยังไม่ได้เห็นการเติบโตที่แตกต่างไปจากภาพในช่วงครึ่งหลังเท่าไหร่
ครึ่งแรกของปี 59อาจจะทรงๆพอๆกับช่วงปลายปี58ใช่ไหมฮะ
ครึ่งแรกของปี 59 ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะอันนี้ไม่รวมเรื่องสำรองนะคะเพราะสำรองเรามองลดลงอยู่แล้ว
แต่พอ ครับครับ อ่า
นะคะ
ครับแต่พอครึ่งหลังของปี59เนี่ย
แต่พอครึ่งหลัง ค่ะ
อันนี้จะเห็นชัดใช่ไหมครับ
ก็จะเติบโตขึ้นเพราะว่าปีนี้จริงๆเราประเมินว่ากำไรแบงค์เนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตประมาณ 9% จากปีที่แล้วเพราะนั้นไอ้น้ำหนัก
อืม
9% เนี้ยคาดว่ามันน่าจะมาตกในช่วงครึ่งหลังมากกว่าครึ่งปีแรกนะคะ
น่าจะมาโชว์ให้เห็นชัดๆประมาณครึ่งหลังของปีซะมากกว่าตั้งแต่ไตรมาส
ใช่ค่ะค่ะ
3เป็นต้นไปใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
<laughs> เอางี้แล้วกันครับคุณดุษฎีครับถ้าให้ไปดูขนาดเนี่ยนะในปี59จะเป็นปีของแบงก์ใหญ่หรือเป็นปีของแบงก์ขนาดกลางเล็กครับ
คือแบงก์ขนาดกลางเล็กเนี่ยโมเมนตัมก็เรียกว่าในปี 58 เนี่ยทำมาได้ดีมากคือเขาก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรเพราะว่าเขาแย่มาตั้งแต่ในช่วงปี 56 57 นะคะ
อ๋อ ครับ
พอ 58 เนี่ยเริ่มตั้งลำได้แล้วขณะที่แบงก์ใหญ่เนี่ยทรุดลงไป
อืม
นะคะพอปี 59 ปุ๊บเนี่ยเชื่อว่ากำไรแบงก์ใหญ่เนี่ยจะพลิกกลับมาเติบโตได้ดีกว่าพวกแบงก์เล็กๆอื่นๆขณะที่พวกแบงก์เล็กๆอื่นๆกำไรก็น่าจะเป็นไปในลักษณะที่ประคองตัวมากกว่ายกเว้นมีตัวเดียวที่เราเห็นการเติบโตได้ดีเนี่ยก็จะเป็นตัว
อ๋อ อืม
TCAP
อ่า
อันนั้นเดี๋ยวค่อยพูดกันนะคะค่ะ
ครับ นะเพราะฉะนั้นมองว่าปี59น่าจะเป็นปีของหุ้นใหญ่
ค่ะ
หุ้นใหญ่น่าจะโดดเด่นใช่ไหมฮะ
ใช่ น่าจะกลับมาเติบโตค่ะ
ส่วนหุ้นกลางเล็กเนี่ยอาจจะทรงๆอยู่แบบประคองตัวประคองตัวใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ประคองค่ะ
หุ้นใหญ่ๆนะครับน่าจะกลับมาโดดเด่นแล้วก็น่าจะชัดมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี59นี้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาดูหุ้นเด่นกันหน่อยขอหุ้นเด่นเอาเป็นประเภทหุ้นใหญ่ก่อนแล้วกันธนาคารใหญ่ๆธนาคารไหนครับน่าจะโดดเด่นมากที่สุดในปี59ปีนี้ครับ
ปีนี้เราก็ยังชอบ K-Bank นะคะก็ K-Bank เนี่ยยัง เชื่อว่าพื้นฐานธุรกิจเนี่ยในปีนี้นะคะน่าจะกลับมาเติบโตได้ดีกว่าปี 58 นะคะโดยเฉพาะพอร์ตสินเชื่อเขาเนี่ยจะค่อนข้างสมดุลนะคะก็จะได้ประโยชน์จากเมื่อกี้เราบอกว่าสินเชื่อรายใหญ่เนี่ยจะกลับมาเติบโตครึ่งปีหลังนะคะตรงนี้
อืม ครับ อืม
K-Bank ก็จะได้ประโยชน์นะคะส่วน SME เนี่ยที่หลังจากผ่านความช่วยเหลือต่างๆของภาครัฐเนี่ยครึ่งปีหลังนะคะก็น่าจะกลับมาเติบโตได้ดีขึ้นเพราะนั้น
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของ K-Bank อยู่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์หรือว่า NPL ที่ดูอยู่นะคะก็เชื่อว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะเห็นแนวโน้มที่ลดลงได้สำหรับ
ครับ
K-Bank ขณะที่การตั้งสำรองเนี่ยถ้าเทียบปริมาณการตั้งสำรองทั้งหมดเทียบกับ
อืม
NPL เนี่ย
ครับ
ถ้าไปดูเทียบกับแบงก์ใหญ่อื่นๆนะคะยกเว้น BBL คนเดียวที่อันนี้ต้องยกให้เขาอยู่แล้วเพราะว่าสำรองเนี่ยจะสูงสุดในบรรดาแบงก์ใหญ่
ครับ
K-Bank นี่จะอยู่อันดับ2นะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ไม่เชื่อว่ามันก็ไม่ได้มีภาระเรื่องการตั้งสำรองเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเหมือนกับตัวกรุงไทยหรือว่า
อืม
SCB ที่เรากังวลนะคะ
ครับ นี่คือจุดเด่นๆของ K-Bank นะครับ
ใช่ค่ะ
ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน
ค่ะ
แล้วจุดเสี่ยงมีบ้างไหมถามเผื่อ
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวการบริหารจัดการ NPL ที่ปีที่ผ่านมาก็โดนเรื่อง SME ไปเยอะนะคะก็ถ้าเกิดมันล่าช้าหรือว่าทำไม่ได้ตามที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยก็จะเป็นภาระเรื่องสำรองให้เพิ่มขึ้นนะคะแต่จุดนี้เราเชื่อว่าเขาผ่านจุดต่ำสุดของกำไรไปแล้วนะคะปีนี้ก็น่าจะกลับมาเติบโตได้ดี
ครับ อืม ครับ recommend อย่างเป็นทางการของทาง AC Plus ที่มีต่อตัว K-Bank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนซื้อถือหรือขายครับ
ซื้อค่ะแล้วก็ให้เป็น top pick เลยปีนี้ต่อจากปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
240 บาท
240 บาทสำหรับ
ค่ะ
K-Bank นะครับ
ค่ะ
ราคาในการทยอยเข้าซื้อเนี่ยเท่าไหร่ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเราไม่เคยเห็นราคาหุ้น K-Bank ที่อยู่ขนาดนี้เนี่ยมาหลายปีมากนะคะตอนนี้ก็ลงมาใกล้เคียงบุ๊กเนี่ยเป็นโอกาสค่ะเราก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่
ครับ ครับ
market กลับมาฟื้นตัวเนี่ย K-Bank จะเรียกว่ากลับฟื้นตัวได้เร็วค่ะอยู่ประมาณ160ก็ทยอยรับได้ค่ะราคาตรงนี้ปลอดภัยค่ะ
ครับ นะราคาประมาณสัก160 บาทบวกลบเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ทยอยรับได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
นะราคาแถวๆ160 บาทบวกลบเนี่ยก็ทยอยเข้ารับซื้อได้ด้วยแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับตัว K-Bank นะครับ
ค่ะ
ซึ่งทาง Asia Plus ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่240 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นประเภทแบงก์ใหญ่ดาวเด่น
ค่ะ
ซึ่งคุณอุษณีบอกว่านี่เป็น top pick ของกลุ่มแบงก์เลย
ค่ะ
ก็คือธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมาย240 บาทเข้าซื้อได้บริเวณแถวๆ160 บาทบวกลบนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เป็นประเภทหุ้นเด่นแบงก์เล็กที่คาดว่าจะโดดเด่นในปีนี้ปี59บ้างครับตกลงเป็นแบงก์ไหนครับ
เป็นทุนธนาชาตินะคะก็คือ TCAP นะคะ
ทีแคปเด่นตรงไหนครับ
ค่ะเด่นตรงที่ปีนี้เนี่ยกำไรก็จะกลับมาเติบโตได้ดีกว่าแบงก์เล็กอื่นๆด้วยกันนะคะก็จากจุดแข็งที่เราเคยเล่าให้ฟังต่อเนื่องไปแล้วนะคะว่า ปีนี้เนี่ยน่าจะเห็นสำรองที่ลดลงสำหรับตัว TCAP นะคะเราไม่ได้พูดว่าธุรกิจการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยจะกลับมาเติบโตแรงเพราะว่า
อืม
อุตสาหกรรมมันก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวเร็วขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันมีตัวช่วยหลายตัวนะคะก็คือสำรองลดลงนะคะ2เนี่ยรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วก็ทำได้ดี
ครับ อืม
ปีนี้ก็น่าจะเห็นการเติบโตได้ต่อเนื่องอีกนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงที่เข้ามาช่วยเลยก็คือในเรื่องของตัวภาษีนะคะเพราะว่าลูกเขาก็คือตัวธนาคารธนชาติหรือว่า
อืม
T-Bank เนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าเขาไม่ต้องเสียภาษีไปอีก3ปีข้างหน้านะคะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยตัว
อ๋อ ครับ
แม่นะคะก็ออกมาแล้วเนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายภาษีไปได้ก็
ครับ
3เรื่องหลักๆนี้เนี่ยก็จะทำให้กำไรของ TCAP ปีนี้เนี่ย
ครับ
กลับมาเติบโตได้ดีกว่าอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ recommend ซื้อ TCAP นะครับ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายครับ
46.5 บาทค่ะ
46บาท50 สตางค์นะครับ
ค่ะ
recommend ซื้อ TCAP ทุนธนชาติราคาเป้าหมาย46บาท50 สตางค์นะครับ
มีปันผลอีกด้วยนะคะปันผลค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวสำหรับ TCAP ก็เฉลี่ยทั้งปีก็ประมาณ
ครับ
5.5% นะคะค่ะ
โอ้โห 5.5% นะครับแล้วระดับราคาในการเข้าซื้อเนี่ยเข้าซื้อแถวไหนดีครับ
ค่ะ ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยช่วงนี้นะ
ค่ะ
เปิดวันจันทร์ไปซื้อได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
สำหรับ TCAP หรือทุนธนชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วประเภทแบงค์ที่ปันผลเด่นๆปันผลสวยๆเนี่ยจะมีฝากทิ้งท้ายไว้บ้างไหมครับ
ค่ะมีให้เลือกอีก2ตัวนะคะแล้วก็เราปรับมุมมองขึ้นมาดีขึ้นก็คือตัวทิสโก้กับตัวเกียรตินาคินนะคะ2 แบงค์นี้เนี่ยต้องบอกว่าปันผลเนี่ยดีมากเลยทีเดียวก็ไม่ต่ำกว่า
อืม
5% คล้ายๆ TCAP นะคะโดยเฉพาะทิสโก้เนี่ยจ่ายปีละครั้งนะคะนี้ก็รับไปเต็มๆเลยทั้งปีนะคะ
ครับ
ค่ะ
นะปันผลสวยก็คือทิสโก้กับ KKP หรือว่าเกียรตินาคินนะครับ
ค่ะ
ปันผลต่อปีไม่ต่ำกว่า 5% นะครับ
ค่ะ
เอาละครับจะฝากอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ก็ปีนี้ก็มองมุมมองเกี่ยวกับหุ้นแบงค์เนี่ยก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวนะคะตัว valuation ของแบงค์ตอนนี้เนี่ยมันลงมาเรียกว่าใกล้เคียงกับบุ๊กแล้วนะคะก็มองว่าเป็น timing เนี่ยสำหรับนักลงทุนที่สามารถถือได้ในระยะ1ปีเนี่ยก็น่าจะมามองหุ้นเท่าที่เลือกให้ไปนะคะอย่างแบงค์ใหญ่เนี่ยก็เลือก K-Bank ให้แล้วก็ถ้าเป็นแบงค์กลางแบงค์เล็กก็หลายตัวนะคะชอบสุดก็เป็น TCAP ส่วนปันผลเด่นๆเนี่ยก็จะเป็น KKP กับตัว Tisco ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับคุณอุษณีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์เอเซียพลัสให้เกียรติมาคุยกับเราเป็นภาพรวมผลประกอบการไตรมาส 4 ของกลุ่มแบงก์และแนวโน้มครึ่งแรกของปีนี้ปี 59 นะครับหวังว่าคงเห็นภาพแนวโน้มผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มนี้ได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับเอาละครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน